วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เคล็ดลับการสร้างความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณใน หนึ่ง ปี สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง มายเซท Spark ช่องนี้มีแต่พลังบวก เราจะนำสาระดีๆ ที่มีประโยชน์ เพื่อการให้ความรู้มาเรียงเรียงเป็นบทความให้กับทุกๆท่าน และในวันนี้เราจะมาเพิ่มเติมความรู้ให้กับท่าน ในเรื่องที่น่าศึกษากันอีกเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่อง วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เคล็ดลับการสร้างความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณใน หนึ่ง ปี เป็นหัวข้อที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับการกระตุ้นให้ผู้ที่ท้อแท้เริ่มลงมือทำ เพราะมันขจัดความรู้สึก overwhelm รู้สึกท่วมท้นจากเป้าหมายใหญ่ และเปลี่ยนเป็นการโฟกัสที่การกระทำเล็กๆ ที่ทำได้จริงในวันนี้ ฉันได้ร่างบทความความยาวประมาณ สองพันแปดร้อย คำ โดยเน้นที่หลักการของการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หรือ continuous improvement และการใช้คณิตศาสตร์เพื่อแสดงให้เห็นว่า การเปลี่ยนแปลงเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในแต่ละวัน สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ใน หนึ่ง ปีได้อย่างไร พร้อมด้วยบทนำที่สร้างแรงบันดาลใจ และบทสรุปที่ยอดเยี่ยมค่ะ วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เคล็ดลับการสร้างความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณใน หนึ่ง ปี บทนำ เมื่อการเริ่มต้นใหม่ดูเหมือนภูเขาลูกใหญ่ คุณเคยมองเป้าหมายใหญ่ ๆ ในชีวิต แล้วรู้สึกท้อแท้จนอยากจะยอมแพ้ไหม ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็น การหาอาชีพใหม่เมื่ออายุ ห้าสิบ บวก การหาเงินมาปิดหนี้ก้อนใหญ่ การฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง การมองเห็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดที่อยู่ห่างกันลิบลับ มักจะนำมาซึ่งความรู้สึกท่วมท้นและหมดกำลังใจ นั่นเป็นเพราะสมองของเรามักจะมองหาสูตรสำเร็จที่รวดเร็ว ซึ่งในความเป็นจริง การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ ไม่ได้เกิดจากการกระทำครั้งเดียวที่น่าตื่นเต้น แต่มาจากการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำซ้ำๆอย่างน่าเบื่อ ลองจินตนาการดูสิ หากคุณสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ในทางคณิตศาสตร์ การดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกวันเป็นเวลา หนึ่ง ปี ไม่ใช่แค่การดีขึ้น สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คือการดีขึ้นแบบทบต้น ซึ่งหมายถึงการดีขึ้นในทุกวันจะทำให้คุณดีขึ้นถึง สามสิบเจ็ด เท่าใน หนึ่ง ปี บทความนี้จะนำเสนอเคล็ดลับและหลักการปฏิบัติของวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยให้คุณหลุดพ้นจากกับดักความท้อแท้ และเริ่มต้นสร้างความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ใน ห้า ด้านหลักที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ใน หนึ่ง ปี หลักการที่ หนึ่ง การเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนจากผลลัพธ์เป็นระบบ หนึ่งจุดหนึ่ง กฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การกำหนดเป้าหมายที่ต่ำกว่าความเป็นจริง Underachieving Goals ความผิดพลาดใหญ่ที่สุดของคนท้อแท้คือ การตั้งเป้าหมายที่สูงเกินไป เช่น ฉันต้องหาเงินให้ได้ หนึ่งแสน บาทในเดือนแรก โฟกัสที่ระบบ System ไม่ใช่เป้าหมาย Goal ความสำเร็จจะเกิดขึ้นเมื่อคุณตกหลุมรักกับกระบวนการ ไม่ใช่ผลลัพธ์เท่านั้น เทคนิค too small to fail การกระทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต้องง่ายจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะล้มเหลว เป้าหมายใหญ่คือ ฉันต้องออกกำลังกายทุกวัน การกระทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือ ฉันจะใส่ชุดออกกำลังกาย และทำท่าสควอตหนึ่งครั้ง แค่นั้นเอง การเริ่มต้นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป้าหมายใหญ่คือ ฉันต้องเขียนเรซูเม่ใหม่ การกระทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือ ฉันจะเปิดไฟล์เรซูเม่เก่า และแก้คำผิด หนึ่ง จุด หนึ่งจุดสอง การรับรู้ชัยชนะรายวัน สมองเราต้องการรางวัล การทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ประสบความสำเร็จในแต่ละวัน คือชัยชนะเล็กๆ ที่ต้องได้รับการยอมรับ สร้างรายการตรวจสอบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกวันให้กำหนดรายการง่ายๆ สามถึงห้า ข้อ ที่คุณต้องทำให้สำเร็จ เช่น ติดต่อเครือข่าย หนึ่ง คน อ่านหนังสือ หนึ่ง หน้า ทำงาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโครงการใหญ่ ให้รางวัลตัวเองที่ไม่ทำลายสุขภาพ เมื่อทำรายการสำเร็จแล้ว ให้รางวัลตัวเองด้วยสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดี เช่น การพักผ่อน สิบห้า นาที หรือดื่มกาแฟดีๆ หนึ่ง แก้ว เป็นต้น การให้รางวัลนี้จะสร้างวงจรพฤติกรรมเชิงบวก หรือ positive feedback loop หลักการที่ สอง การพัฒนาทักษะ เพิ่มมูลค่าตัวเองใน สามร้อยหกสิบห้า วัน สองจุดหนึ่ง กลยุทธ์การเรียนรู้ สิบห้า นาที ผู้ที่ท้อแท้เรื่องอายุและเทคโนโลยี มักคิดว่าต้องใช้เวลาหลายเดือนในการเรียนรู้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องมีปริญญาใหม่ คุณต้องการแค่ทักษะเฉพาะทางที่สร้างรายได้ได้ทันที การกระทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือ เรียนรู้ทักษะดิจิทัล วันละ สิบห้า นาที ดูวิดีโอสอนการใช้ เอ ไอ ChatGPT หรือ Gemini ในการช่วยเขียนอีเมล สรุปข้อมูล หรือร่างแผนงาน เมื่อผ่านไป หนึ่ง ปี คุณจะมีความรู้เทียบเท่ากับการเรียนคอร์สยาวหลายเดือน พัฒนาทักษะเฉพาะทาง อ่านบทความวิเคราะห์อุตสาหกรรมของคุณหนึ่งหัวข้อต่อวัน เพื่อให้คุณยังคงเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทันสมัยอยู่เสมอ สองจุดสอง การสร้างห้องสมุดทักษะแบบทบต้น ทักษะไม่ได้อยู่แยกกัน แต่จะเสริมกันเอง การพัฒนาทักษะหลายด้านพร้อมกันเพียงเล็กน้อยในหนึ่งปี จะสร้างผลลัพธ์ที่ทวีคูณ ทักษะ A ความรู้หลัก บัญชีหรือการบริหารจัดการ ทักษะ B เทคโนโลยี การใช้ Google Sheets หรือ Excel ขั้นพื้นฐาน ทักษะ C การสื่อสาร การเขียนอีเมลเชิงธุรกิจที่กระชับ การกระทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์วันจันทร์โฟกัส A วันอังคารโฟกัส B วันพุธโฟกัส C การพัฒนาสามทักษะนี้พร้อมกันเพียงเล็กน้อยใน หนึ่ง ปี จะทำให้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความหลากหลาย และเป็นที่ต้องการของตลาด หลักการที่ สาม การจัดการการเงิน สร้างความมั่งคั่งจากเศษเงิน สามจุดหนึ่ง กฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์การออมและการลดรายจ่ายที่ไม่รู้สึกตัว การเริ่มต้นสร้างความมั่นคงทางการเงินไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเงินก้อนโต แต่เริ่มจากการปรับพฤติกรรมการใช้จ่าย การออม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่ได้รับรายได้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ให้โอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์เข้าบัญชีกองทุนฉุกเฉินทันที ไม่ต้องรอให้สิ้นเดือน เมื่อรายได้ของคุณเพิ่มขึ้น เงินออม หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยโดยอัตโนมัติ การลดรายจ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกเดือนให้หารายจ่ายที่ไม่จำเป็น ที่คุณสามารถตัดออกได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายทั้งหมด เช่น ลดการสั่งกาแฟแพงๆ ลง หนึ่ง แก้วต่อสัปดาห์ ลดการใช้ไฟ สิบ นาทีต่อวัน เมื่อทำซ้ำ สิบสอง เดือน ยอดรวมจะกลายเป็นเงินก้อนที่น่าประทับใจ สามจุดสอง การสร้างกระแสเงินสด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ The หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Cash Flow สำหรับผู้ที่กังวลเรื่องการเงิน การสร้างรายได้เสริมที่ทำได้ง่ายและเร็ว คือสิ่งสำคัญ การกระทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือ ใช้เวลา สามสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ในการทำงานเสริมรายย่อย เช่น การรับจ้างคีย์ตลาดข้อมูล การทำแบบสอบถามออนไลน์ หรือการขายของเก่าหนึ่งชิ้น การสร้างรายได้แม้เพียง ยี่สิบ บาทต่อวัน จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าตัวเอง ควบคุมสถานการณ์การเงินได้ และเมื่อคุณทำซ้ำ คุณจะพบวิธีการทำเงินที่ได้ผลดีที่สุด
หลักการที่ สี่ การบริหารจัดการสุขภาพ การลงทุนระยะยาวที่ง่ายที่สุด สี่จุดหนึ่ง กฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์สำหรับการฟื้นฟูร่างกาย Physical หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Rule เมื่อสุขภาพคือข้อจำกัด การดูแลตัวเองต้องเป็นไปตามหลักการของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บหรือท้อแท้ การเคลื่อนไหว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ลุกขึ้นยืนและยืดเส้นยืดสายทุกครั้งที่ทำงานติดต่อกัน สี่สิบห้า นาที หรือเพิ่มจำนวนก้าวในการเดินต่อวันเพียง สิบ ก้าว การเพิ่มทีละน้อยนี้ช่วยให้ร่างกายปรับตัวได้ และใน หนึ่ง ปีคุณจะเดินได้ไกลขึ้นอย่างน่าทึ่ง อาหาร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในแต่ละวันให้เปลี่ยนอาหารที่คุณกินให้ดีขึ้นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เช่น เลือกดื่มน้ำเปล่า หนึ่ง แก้วแทนน้ำหวาน กินผักเพิ่ม หนึ่ง ชิ้น การปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนี้จะช่วยลดภาระในการควบคุมอาหาร สี่จุดสอง สุขภาพใจ หนึ่งเปอร์เซ็นต์การจัดการความท้อแท้ Mental หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Rule ความท้อแท้คือการสูญเสียพลังงานทางใจที่ต้องได้รับการฟื้นฟูทุกวัน การกระทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช้เวลา ห้า นาทีในการทำสมาธิ การฝึกหายใจ หรือการจดบันทึก สาม สิ่งที่ฉันรู้สึกขอบคุณวันนี้ การให้เวลากับสุขภาพใจเพียงเล็กน้อยนี้ จะช่วยล้างพลังงานลบที่สะสมมาตลอดวัน หลักการที่ ห้า การสร้างแรงผลักดัน การใช้พลังของอัตลักษณ์ ห้าจุดหนึ่ง การสร้างอัตลักษณ์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Identity Shift ความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนที่สุดคือการเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง อัตลักษณ์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต้องสอดคล้องกับคนใหม่ที่คุณอยากจะเป็น เปลี่ยนจากการพยายามทำเป็นการเป็น เลิกพูด ฉันกำลังพยายามเป็นคนที่มีวินัย เริ่มพูด ฉันเป็นคนที่มีวินัย พิสูจน์อัตลักษณ์ใหม่ด้วยการกระทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่คุณทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์สำเร็จ เช่น ทำสควอตหนึ่งครั้ง ออมเงิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากกระเป๋า คุณกำลังส่งสัญญาณให้สมองรับรู้ว่า นี่แหละคือสิ่งที่คนมีวินัยเขาทำกัน การกระทำซ้ำๆนี้จะตอกย้ำอัตลักษณ์ใหม่ของคุณ ห้าจุดสอง การใช้พลังของเครือข่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ The Networking หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Rule ความก้าวหน้าทางอาชีพมักมาจากคนอื่น การดูแลเครือข่ายความสัมพันธ์ก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ การกระทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ติดต่อเพื่อนร่วมงานเก่า หรือลูกค้าเก่าเพียงหนึ่งคนต่อสัปดาห์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถามสารทุกข์สุขดิบ หรือแสดงความยินดีในความสำเร็จของเขาเท่านั้น ไม่ขอความช่วยเหลือ ในหนึ่งปีคุณจะมีคนในเครือข่าย ห้าสิบสอง คนที่ยังคงมีความสัมพันธ์อันดีกับคุณ ซึ่งคนเหล่านี้คือแหล่งโอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยมที่สุด บทสรุปจุดประกายไฟแห่งการลงมือทำที่ยอดเยี่ยม คุณได้เห็นพลังของวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ทบต้นแล้ว มันไม่ใช่สูตรสำเร็จที่น่าตื่นเต้น แต่เป็นวินัยที่ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งในหนึ่งปี ถ้าคุณรู้สึกท้อแท้ เพราะมองเห็นแต่ภูเขาลูกใหญ่ของปัญหา จงเปลี่ยนความคิดเสียใหม่ อย่ามองภูเขา แต่มองแค่ก้าวแรกที่คุณจะเดินในวันนี้ ถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มต้นสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ด้วยการกระทำที่เล็กที่สุด วันนี้เลือกหนึ่งข้อจากรายการ การกระทำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ too small to fail ในด้านใดก็ได้ที่คุณกังวลที่สุด การเงิน สุขภาพ ทักษะ แล้วลงมือทำทันที เช่น แก้คำผิดในเรซูเม่หนึ่งจุด หรือออมเงิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากกระเป๋าสตางค์ พรุ่งนี้สร้างรายการตรวจสอบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มีภารกิจเล็กๆ สาม ข้อ แล้วตั้งใจทำให้สำเร็จทั้งหมด นับจากนี้ไป ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อแท้ ให้ถามตัวเองว่า ฉันจะดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้อย่างไร แล้วลงมือทำตามนั้นทันทีจำไว้ว่า การเป็น สามสิบเจ็ด เท่าที่ดีขึ้นใน หนึ่ง ปี ไม่ได้มาจากการกระทำที่บ้าบิ่น แต่มาจากการตัดสินใจที่ชาญฉลาด และมีวินัยในการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ ลุกขึ้นและเริ่มก้าว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ แล้วเราหวังว่า Mindset Spark ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยจุดประกายความรู้ความเข้าใจให้คุณไม่มากก็น้อย ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และอยากรับชมเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Mindset Spark พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ๆ ที่เราตั้งใจนำมามอบให้คุณ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ